ไม่ได้นับสองถ้วยนี้นะไม่
สองถ้วย แล้วสองถ้วยนี้หายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวจะมีรอยต่อ
หายอ่ะคนละ
สมัยสงครามฝรั่งเศสเอาเรือเข้ามานี่เราดัก
เขามาต่อเลยไหมเนี่ย มาต่อเลยนะ
เรายิงไปลูกเดียวนะมันยิงมาประมาณ 40-50 นัด เรายิงลูกเดียวมัน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
เกือบไม่หมดเลยซ้อนมา ถ้ามาวางก็ต้องใส่
แล้วลูกศิษย์สอนยาก
ไม่ง่ายเอาขึ้นเลย
คนเปิดโรงเรียนสอนการแสดง
ไม่ค่ะ ไม่ทำอะไรก็ทำเลยค่ะ
แต่เนี่ยเขาแถมให้นะ จริงเขาบอกแถมให้โล่ง โล่ง ไม่ มี5 ชั้นเลยเหรอ ไปดูเจ้านายหน่อย ใครแจ็คเกี้ยวเหรอ กล่องเล็กๆกล่องเล็กๆ
นี่
อย่ายุ่งอย่า
ขอร้องอันนี้ไม่ต้องมีใครยุ่งเดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอ
ครับพี่100 กว่าปอนด์
ยังไม่เข้าไปช่วย
1 2 3ระวัง
ทองคำแท้ไหมเนี่ย
เท้าไป
รับหน่อย
ด้านหน้าหนึ่งสองโอเค พี่ตุ้มไปไหนพี่ตุ้มอ่ะ
พี่ตุ้มเอาเลย
โอ้ยอันใหญ่
<laughs>
ระวังระวังนี้ระวังนี้
นี่ชั้นที่สี่ ยังไม่หมด แล้วชิ้นสุดท้ายนี่แหละแล้วก็เป็นรูป
มาแล้วพี่ครับ
เห็นพ่อเหรอฮะ พี่ตุ้มมาพี่ตุ้มมา พี่ควรระวังพี่ควรนะ โอ้ล้มทับไปละกำเลย เข้าเลยครับเราเข้าหน่อยเข้าหน่อย เลยครับพี่ตุ้มเดินแตะมาเลย เข้ามุมหันหน้ามาโอเค
ระวังระวัง
โอเค พ้นครับพ้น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 
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ตัวยูครับ
เอาหมุน
นี่หรอก
ไม่ใช่ครับรอบที่หนึ่ง
หมุนอีกหมุนอีก
เอาหมุนรอบที่สอง
รอบนึงครับรอบนึง
รอบนึง
เอาหมุนรอบที่สามครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ
ดึงไว้ดึงไว้หน้าทิ่มดึงไว้ดึงไว้
เอา
ขึ้นไปคนพี่ขึ้นไปคนเดี๋ยวเขาขึ้นไปคน
ขึ้นมาจากขึ้นไปเยอะ
เดี๋ยวผมดึงเอวให้พี่พรดึงเอวเขาหน่อยเดี๋ยวล้มหน้าล้มไปเดี๋ยวเลยพี่เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวดึงให้
วางก่อนก็ได้ครับวางก่อนวางก่อน ไม่เป็นไรทานได้ครับเดี๋ยว
ไม่เอาให้ลงเลยเอาไง
แ
ฮะ มา โอเคยัง
ขาลงโดนดอกกุหลาบ
โอเค ถอยมาอีกเหรอถอยมาอีกเหรอ ตอนนี้แล้วนะ
อันนี้ขยับไปก่อนแล้วค่อยยก
ฮะ โอ้โห ก็คิดว่านี่เขามีแผ่นเยอะไง3 ชั้นไง 2,600 ชิ้น 2,200 ชิ้นแต่เขามันโล่งเขาเลยเติมให้ครบ 2,600
อย่า
26ไป ออกไปแล้วเมื่อวานนี่ออกเวลาไปแล้ว ค่อยๆเข้านะ ให้พี่เคจับอ่ะที่คมให้พี่เคจับระวังโดน สวยค่อยๆ เข้าไว้ชิด อยู่ที่พี่พรต้องถามพี่พร เฮ้ย เจ้าออกมาแล้ว
พี่เชียร์นะ
วิเชียรไม่ไหวระวังวิเชียรนะไอ้แป๊บไปดูดิ
อย่ายืนตรงดิ
ยืนตรงไม่ได้ ดึงเอวไว้หน่อยดึงเอวไว้ไอ้แป๊บดึงเอวไว้
ไม่ไหวระวังระวัง
ระวังโดนแล้วที่คมอย่าเพิ่งยก โดนแล้วน่ะ
ยกลอยไว้ยกลอยไว้
ที่คมมาที่คมดึงมาโอเค เข้าแล้วเข้าแล้ว
หนีไปหนีไปหนี
ไม่แต่ข้างนู้นนะข้างนู้น
เกียร์หนีไป
ข้างนู้นยังไม่เข้า
ไอ้เค
เค
มือออกมันโดนดอกกุหลาบแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
ดันขาก่อนดันขา
ขาจากฝั่งนี้เหรอ
คาน
น่ะโดนละ
ยกลอยโดนดอกกุหลาบแล้วฝั่งนู้นน่ะ
โดนละโดนละ
เพื่อนไม่จะไหม้ก่อน
อันนี้ ไปทางนี้เลื่อนมาหน่อย
ยกให้ลอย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 ฝั่งนู้นยกลอย
ยกลอยฝั่งนี้ยกลอย
ยกลอยก่อนครับ
นี่ไม่เสมอป่ะ มันเลยมันต้องเลื่อนไหมเสมอ นี่
ไม่บอกเขาป่ะ
พี่ครับตรงนี้ไม่เสมอป่ะครับมันเกี่ยวกันไหม
ข้างล่างมันยังไม่เท่า
เนี่ยมันไม่เสมอครับข้างหลังไม่เสมอมันเลยทำให้ข้างบนประมาณคนละอัน เพราะข้างบนมันเยื้องกันไงพี่มันเลยไม่เสมอ
เขาบอกขยับไม่เสมอ
มันต้องขยับข้างล่างให้เสมอก่อนครับ คมต้องขยับข้างล่างให้เสมอ
ชั้นสองก็ไม่เสมอนะชั้นสอง
ไม่ถ้าดันมาหมดมันจะเสมอหมดเลยเพราะว่าเขาวางไว้พอดี ลงก็ลงล็อกพอดี น่ะต้องดันให้เสมอ น่ะบอกแล้วต้องดันให้เสมอ
เดี๋ยวเขาเอาเค้กไปด้วย เดี๋ยวเขาเค้กไปด้วยเอาเค้กไปด้วย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ลงก่อนลงก่อน
ไปแล้วไปหน่อยช่วยหน่อยเครียด
ก็เต้นออกไป
เดี๋ยวก่อนให้เขาแทรก
ให้เขาประกอบก่อน เบียร์เขาประกอบก่อน
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเขามาใส่ให้
เดี๋ยวเขาใส่เต็ม เขามี
ใครจะเข้าไปหย่อน
พ่อห้า
ฮะ
หย่อนตรงกลาง
เขาแบกอะ
ไม่ได้หย่อนลูกพ่อห้า
มีลูกไปไหนเป็นของเราอ่ะ ก็เดี๋ยวเขาวาง ไอ้ที่วาง
ที่วาง ที่วาง มีลูกพ่อห้า ยกออกยก สีอะไรครับสีแดงเหรอ สีแดงสีแดง
เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อ๋อเขามีมา
มีอะไรสี
มีอะไรวะมีอะไร
เหลือมานี่เหลือมานี่เหลือมา
เป็นไปไม่ได้เราจะไม่มีเละ
ยาเหลือเข้าฟัง อร่อยไหม
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเก็บก่อน
ให้ดูนะครับว่ามัน
กินไม่ได้เก็บก่อน กินไม่ได้เดี๋ยวค่อยเก็บให้เขาก่อน
เป่าแล้วก่อนเลย
ใจเย็น เอาพี่เขาบอกอย่างเงี้ยแจกกันทั่วถึงดีไม่ต้องมานั่ง
ทั่วถึง
ไม่ต้องมานั่งหั่น เก้าอี้ไม่พอพี่ โดน โอ้ งานลูกพี่ ไม่ทหารเขามีป่ะ แปะลองทหาร ไอ้แปะ ประสานทหารเนี่ยเขามีเก้าอี้เรายืมป่ะ
ไปส่งครับ ไปครับ
ให้กินเลยเหรอ เดี๋ยวกินเนี่ย
ครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ต้องหมด
ไม่ เราก็ดันไปตรงนี้นี่
ข้างบนไม่เป็นไรครับ
ไม่เดี๋ยวเติมให้เต็มเลยมั้ง
อันนี้ที่มันเกยกันอยู่อ่ะ
ครบยังครบยังครบยัง
ไหน
พี่ขึ้นเองพี่ขึ้นเองเหรอ จอดลงนะ ใส่หลังใส่หลังดันมาดันมา
ได้ไหมวางได้ป่ะ
ไม่ได้ต้องดึงไม่ดึงไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ต้นตามอาจารย์
ไม่หันหน้าไปไหนไม่เอาแค่ฐานหันไปนี้อย่างเดียวดิบิดมาแค่นี้เอง
ดึงหน่อยดึงเอวพี่ไทยหน่อย
ไม่ได้
ใช่ต้องเอาเนี่ยหน้าให้
เนี่ยพี่ไทยต้องมาตรงเนี้ยแล้วก็แบบเนี้ย พี่ไทยต้องมานี่มานี่ก็เหยียบบนนั้นหน่อยไม่มาฝั่งนี้พี่ไทยอ่ะได้
มี6 ก้อน3
เออ เยี่ยม
ออกเลย ออกกันสวยหน่อยออกกันสวยหน่อย
ได้ พี่ไทยต้องวางนี้มาข้างนี้พี่ไทยอ่ะเหยียบตรงนี้ได้เลย เหยียบตรงนี้ได้แล้วขึ้นวางแล้วโหนไว้พอตรงนี้
อันนี้จับได้ป่ะ
ได้เอา
ไม่ตรงดูด้วยหน้าดูด้วย
เดี๋ยวขอคนเล่นคนหนึ่ง
ดูหน่อยดูหน่อย ให้ดูเดี๋ยวเวลา
พี่ดำมาฝั่งนี้หน่อยดิ ไม่ได้ อ๋อเขาดึง นายดึง
เอาว่าไปก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยเอา ใหม่ดีกว่าเอากระดาษมาใหม่ท้ายยกมายกมา
เดี๋ยวให้เขาแปะกระดาษ
พี่ไทยไอ้นี่เหยียบได้
เดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมสวย
แปะใหม่ครับแปะกระดาษ
ไหลหัวแล้ว
น้องมีเนื้อเค้กมาถึงตรงนี้ไหมเอาเนื้อเค้ก ไม่เอาเนื้อเค้กอ่ะ โบแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าการเนื้อเค้กเลย
เป็นครีมอ่ะครีมปาดเลย
เอา
ไม่ต้องใช้กระดาษ
สวยกว่าไม่ต้องใช้กระดาษ
ครีมปาดครีมปาดครับ
เอาเนื้อเค้กเนี่ยปาดเลยปาดเอากระดาษมาตั้งกลางแล้วก็ดอกไม้เนี่ยประดับข้าง แล้วก็ดอกไม้เนี่ยประดับ
มันเลื่อนลงมาเฉพาะขาเข้า แล้วตั้งสวยงาม
เหยียบได้ ให้พี่ไทยยืนสบายสบาย
ใครแล้วใครมาเลงคนนึงอ่ะให้ลูกพี่มาเลง
วางก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราเค้กวางรอบ
เอาเค้กวาง เอาเค้กวางก่อนแล้วก็
ไม่ไอ้ข้างบนข้างๆอ่ะไอ้ฐานมันจะเบี้ยวอ่ะ ข้าง
จับเชือกจับไปนั่นไว้อะเข็มขัดพี่จับเข็มขัด
ไม่ต้องจับไม่จับไม่ได้เดี๋ยวเขาล้ม
จับเข็มขัดไว้เดี๋ยวล้ม
เราต้องยอม
พวกเราเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงออกก่อนนิดนึงอย่าให้เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปแต่งเค้ก
ออกเลยออกเลยออกเลย
ตรงไหม
เนี่ยแล้วมันจับ
ตรงไหม ฮะ ใช้ตังค์ดูหมอดูไปแล้ว ของพวกท่านเลย มาข้างหลังด้วยก็ได้มา
งานละเอียดงานละเอียดต้องพี่ไทยครับงานละเอียด เดี๋ยวละเอียดแน่
เฮ้ย
ไม่มี โอ้ไหนอ่ะ
เฮ้ยจับยังไงอ่ะ
ของเขานี่ไม่ของน้ำหมงนะน้ำหมงมาไม่ทันหรอกนี่มาแล้วแต่พี่ไม่มีด้วยวันนี้ของเขามีมา อ๋อไม่เป็นไร เขาล่างไม่ ทั่วหมดแล้วเนี่ย นี่ของพี่พลาด ใครแล้วก็ใช้ของพี่พลาดเราก็ลืมไป ใช้ของพี่พลาด จับแอลหน่อย ไม่ต้อง ระดับอาจารย์ระดับอาจารย์
ผมไม่โดนนะผม
ตรงที่นั่งตรงข้าง
แล้วเดี๋ยวเนี่ยช่องที่ว่างเอามาลงได้ เอาลงได้สอง
เอาเต็มเลยครับเลื่อนไปก่อนเลื่อนเข้าไปใน
เลื่อนจากต้นดินเข้ามาเนาะ เลื่อนเข้ามา เลื่อนจากข้างหลังเข้ามา
เอาขออนุญาตครับใช้ดันสามอันเข้าไป
ดันเข้ามา
ดันสามอันเข้าไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยวาง สามอันดันเข้าไปเลยครับ ระวังนะ ดันเข้าไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผม
สวยเลยแล้วใส่แถวเลยนะ จะได้ดู ดอกไม้เต็มสวนเลย ดอกกุหลาบเต็มสวน
ถ้ามีอะไรพี่จับข้างบนเลยนะผมจับขา
ไม่พลาด
ถอยหลังนิดนึง
ถอย เราต้องพลิกกลับ ถอย
แล้วก็ เกงเขาขาด
นะครับ
โอ้โหเก่งขาด
กลับบ้านก่อนเลย
อากาศไม่ได้หน้าขึ้นมาได้เช็ค
เสร็จแล้ว
โอเค